Hello Hello ทุกคนหลังจากที่ป๋าได้ Reaction ผลงานจากช่อง SolarBalls Thailand ไปแล้ว ก็ยังมีน้องๆอีกหลายคนนะครับ อยากให้ Reaction ต่อป๋าไม่ขัดใจแล้วกันเดี๋ยวทำต่อให้เลยนะ แต่วันนี้มีข่าวมาประกาศด้วย มีใครก็ไม่รู้นะครับ ไปทำเพจ SolarBalls Thailand ขึ้นมา ซึ่งนั่นมันเป็นเพจปลอมนะครับ รบกวนทุกคนช่วยไปกด report เพจนั้นให้หน่อยนะ อันนี้ทาง SolarBalls Thailand ประกาศเองเลยนะครับ เดี๋ยวป๋าจะเม้นลิงก์ปักหมุดไว้ให้นะสำหรับเพจนั้น กดเข้าไปแล้วก็กด report ได้เลย อ่ะ ไปดูกันต่อเดี๋ยววันนี้ป๋าจะ React สัก ห้า ตอนไปเลยนะ โอเค สำหรับตอนแรกเนี่ยมีชื่อว่าทำไมดาวศุกร์ถึงหายไป โอเค เอ๊ะ ดาวศุกร์มันหายไปตอนไหน
อ่าโอ้ยโอเคอ่าหมดเวลาแล้วพวก
<laughs> โอเค เดี๋ยวทำไมมันเงียบแปลก
ใช่ ปกติป่านนี้ดาวศุกร์ต้องมาด่าว่าเราทำตัวงี่เง่าแล้วสิ
ดาวศุกร์เขาทิ้งพวกเราแล้วเหรอ พวกนายไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยเหรอ เขาจะโคจรอยู่หลังดวงอาทิตย์ทุกๆ ปีครึ่ง
งั้นไหนๆเขาไม่อยู่ เออฉันขอไปเล่นกับพวกนายได้ไหม
เพราะว่าดาวศุกร์ไม่ยอมให้ฉันเข้าใกล้พวกนาย
พวกจะให้ดาวศุกร์บงการชีวิตนายไม่ได้นะนายต้องยืนหยัดเพื่อตัวเองสิ
ๆใช่แล้วเขามีปัญหาอะไรนักหนาเขาแต่บ่นว่าพวกมนุษย์โลกทำอย่างนั้นพวกมนุษย์โลกทำอย่างนี้
พูดจริงๆแล้วเขาก็เป็นแค่เอ่อเอ่อหินร้อนขี้วินที่ที่มีฝนเป็นเหล็กแล้วก็ร้อนและแล้วชาวโลกของนายก็ไม่อยากไปหาเขาด้วยซ้ำหรือจะอยู่บนเขา และเขาเอาแต่ด่าฉันเพราะว่าฉันตัวเล็กเพราะว่าฉันไม่สำคัญเออเขามันก็แค่ดาวขยะหลอมละลายทำไมฉันฉันต้องแคร์ว่าเขาคิด ยังไงเกี่ยวกับ
กลับไปที่วงโคจรของแกซะไอ้จืด
ครับผมคุณดาวศุกร์
เฮ้ย นี่พวกแกเล่นอยู่บนอุกกาบาตกันอีกแล้วเหรอไอ้เจ้าพวกโง่เง่าเต่าตุน
มาแล้ว
มาแล้ว
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร
อ๋อดาวศุกร์เขาเป็นคนขี้วีนเหรอทุกคนอ่ะตอนต่อไปทำไมเราถึงอยากไปใช้ชีวิตอยู่บนอังคารเออได้ยินเรื่องนี้บ่อยแล้วนะทั้งทั้งที่สภาพอากาศหรือสภาพแวดล้อมบนดาวอังคารเนี่ยไม่สามารถจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้นะเออทำไมมนุษย์ถึงอยากไปไปดูกัน เอาเมื่อกี้มนุษย์โลกปะเนี่ย
โอ้ยจ้า
โอ้ย
ทำไมพวกชาวโลกถึงยึดติดกับการทำให้ฉันเป็นบ้านหลังใหม่กันนักหนาฮะ
เออทำไม
เออเราไม่พูดเรื่องนี้กันได้ไหม
พวกนายไม่เคยยอมคุยเรื่องนี้เลยสักครั้งนะ
ก็ได้พวกนายเอาจริงใช่ไหมชาวโลกของฉันอยากเปลี่ยนนายเป็นบ้าน
มันหมายความว่ายังไงเหรอ
พวกนั้นบางคนคิดว่าดาวอังคารคืออนาคตเรามีอะไรคล้ายๆกันแรงโน้มถ่วงน้ำในรูปแบบอื่นและชั้นบรรยากาศถึงแม้พวกเขาจะหายใจไม่ได้ด้วยซ้ำ
อืม
ฮ่าอ๋อฉันเก็ตละพวกเขาออกจะน่ารำคาญนิดหน่อยแต่ว่าถ้าฉันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คงไม่ว่ากันละนะ
ถ้านายดีที่สุดจริงหนุ่มนักบินตรงนั้นคงไม่ต้องไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบปิดเพื่ออยู่บนตัวนายหรอกอุณหภูมิก็หนาวเย็นอากาศเป็นพิษตัวนายไม่เอื้ออำนวยต่อการเลี้ยงสัตว์หรือปลูกพืชพวกนั้นคิดจะเปลี่ยนพื้นผิวนายด้วยซ้ำแต่ใช่มันคงไม่เกิดเร็วๆนี้แน่
อืม
ฉันไม่เข้าใจอ่ะพวกเขาไม่อยู่บนนายต่อล่ะถ้าอย่างนั้น
ฮ่ายคงเพราะการฝันถึงนายมันคงจะง่ายกว่าการแก้ไขสิ่งที่พวกเขาทำกับฉัน
อ่าจริงด้วยนี่พวกฉันขอโทษนะ
อ๋อ
เข้าใจเลยเอ่มนายอยากจะเล่นไพ่ต่อไหม
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาด
อืม ตอนนี้แอบเศร้าๆนะทุกคนนะ คือเรื่องนี้ป๋าก็คิดมานานแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งได้ยินข่าวดีมาด้วยนะว่าทั่วโลกเนี่ยจะร่วมมือกันสนับสนุนให้กับ บริษัทหรือโรงงานที่มีกระบวนการผลิตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมประมาณนี้นะครับ เออ ก็เป็นข่าวดีนะครับ ตอนที่เขาพูดว่าเราฝันที่จะย้ายไปอยู่บนดาวอังคารมากกว่าที่จะช่วยกันดูแลที่อยู่อาศัยเราเนี่ย เออ มันจุกเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะ ต่อไปจะเป็นยังไงถ้าดวงจันทร์หายไป
ว่าไงคนตัวเล็กนายมาจากโลกใช่ไหมอะ
โอ้พระเจ้าโอเคตั้งสติไว้ให้ดี เออเออใช่ใช่ฉันมาจากโลก
แจ๋วฉันก็เหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะทำเหมือนกับว่าฉันไม่มีตัวตนก็เถอะนะ
เออบบบบบบบางทีเขาคงไม่รู้ว่านายสำคัญแค่ไหน
นายรู้อะไรไหมฉันฉันฉันว่านายพูดถูกฉันว่าฉันไปโคจรรอบด้านตรงอื่นให้เขาได้เห็นขอบใจนะชาวโลกได้ยินไหมโลกฉันไปแล้วนะ
เอ้ยอย่าพึ่ง
เดี๋ยวฉันเพิ่งทำโลกแตก
ขี้งอน
ไงดวงจันทร์ของโลก
ไงดาวอังคารฉันโคจรรอบนายสักพักได้ไหม
ได้ถ้าโลกไม่ว่าอะไรนะ
เชื่อฉันสิเขาไม่แคร์หรอก
ถ้างั้นก็ไปอยู่ตรงที่โฟบอสกับดีมอสโคจรได้เลยนะ
พวกนายเป็นอุกกาบาตไม่ใช่เหรอ
ไม่ เราเป็นดวงจันทร์ ฉันชื่อโฟบอส
และฉันดีมอส นายช่วยทำให้เราเป็นแบบนายได้ไหม
เอ่อ ได้สิยังไงอะ
ทำไมนายไม่ลองพุ่งชนดาวอังคารดูล่ะแล้วเราจะได้ใช้หินอวกาศมาเพื่อตัวใหญ่ขึ้น
ใช่ ใหญ่ขึ้น
โอเคพวกดวงจันทร์ของดาวอังคารโคตรจะแปลกเลย
ไม่ใช่ละ
โอ้
<laughs>
ดวงจันทร์นายไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยถ้าเสียการทรงตัวแล้วน้ำในตัวก็ซัดกันไปมั่วหมดเลยอะกลับมาโคจรเดี๋ยวนี้เลย
อ้าว
ฉันว่าเขาได้เรียนรู้แล้วล่ะฮะหา
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร
คือดวงจันทร์เนี่ยมันมีผลต่อทั้งอุณหภูมิสภาพแวดล้อมแล้วก็ฤดูกาลของโลกด้วยนะครับทั้งน้ำขึ้นน้ำลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยดวงจันทร์มีผลกระทบหมดเลยถ้าไม่มีดวงจันทร์เนี่ยสภาพของโลกก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับตอนต่อไปมีชื่อว่าความลับของดาวศุกร์
นี่อ่าดวงจันทร์ของโลกมานี่เดี๋ยวสิ มันเกิดบ้าอะไรขึ้นทำไมดาวศุกร์เขาถึงได้เอ่อรู้ไหม
ถึงไปรับใช้โลก
ใช่นั่นแหละ
อ๋อฉันก็ไม่ค่อยได้ยินน่ะเพราะว่ามันมักจะเกิดขึ้นในตอนกลางวันแต่ฉันได้ยินอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชื่อของดาวศุกร์และความหมายของวีนัส
แล้วมันน่าอายถึงขั้นที่ดาวศุกร์ต้องไปรับใช้โลกเลยเหรอ
ใช่ฉันคิดว่าโลกน่าจะแบล็กเมย์ดาวศุกร์เพื่อให้เขาเก็บความลับเอาไว้
โอ้โหฉันเริ่มอยากจะรู้แล้วสิแต่ฉันว่าพวกเขาคงไม่ยอมบอกฉันหรอกเนอะอืม
ไง
พ่อหนุ่มนักบิน
โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยว่าไงดาวเคราะห์ยักษ์
เฮ้ยนายดูเป็นคนที่เก่งเรื่องอวกาศอะไรพวกนี้อยู่นะนายรู้ไหมว่าชื่อของดาวศุกร์น่ะแปลว่าอะไรเหรอ
นั่นนั่นนั่นนี่พวกนายขู่ฉันหรือเปล่า
ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวว่าไงนะ
ชื่อของนายมาจากเทพแห่งความรักและความงดงามของโรมัน
แต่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 ว่า
เฮ้ยไม่ใช่ฉันนะ
ไอ้นักบิน
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่
ทุกคนถ้าวีนัสเนี่ยมันน่าอายแล้วยูเรนัสอ่ะลองลองไปพิมพ์กันดูนะยูเรนัสเนี่ยมันไม่น่าอายมากกว่าวีนัสเหรอ <laughs> ต่อไปก็คือตอนดาวศุกร์อยากแปลงโฉม
แหมมันย้อนแย้งได้ว่าไหมนายเป็นบอลลูกยักษ์ที่มีฝนกรดและภูเขาไฟแต่ดันถูกตั้งชื่อตามเทพวีนัสเทพแห่งความงามและความรักของโรมันมันออกจาก
มากเกินไปแล้วไอ้ตัวจ้อย โอเคฉันเบื่อจะฟังแล้วฉันจะไม่ยอมอยู่ฟังพวกแกเอาแต่บ่นว่าฉันไม่คู่ควรกับชื่อ
โธ่ไม่เอาหน้าพวกฉฉันไม่ได้จะว่านาย
เอ้า
ไงยูเรนัสไอ้ดาวดวงอื่นมันไม่ยอมหยุดพูดไอ้เรื่องเทพความงามบ้าบออะไรสักทีต้องทำไงพวกนั้นถึงจะหุบปาก
แน่นอนวงแหวนไงดาวสวยๆทุกดวงต้องมีวงแหวน
เออน่าเบื่อพวกมันสร้างจากหินอวกาศที่ได้ดึงดูดขยี้ใช่ไหมฉันคงไม่แข็งแรงพอฉันว่าจะไปขอจากดาวเสาร์ดูดีกว่า
นี่ฉันก็มีวงแหวนนะเห็นไหมฮัลโหล
ไงดาวเสาร์นายสวยดีและฉันอยากจะขอยืมวงแหวนได้ไหม
โอ้นายอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดูเทพีแห่งความงามขึ้นนิดนึงงั้นเหรอ
ใช่ครับผม
แหมถ้านายขอกันดีๆแบบนี้
โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยไอ้โง่
ทำไมนายใจร้ายกับฉันจังเลย
เฮ้ยเทพีแห่งความรักทำไมต้องรุนแรงด้วยล่ะ
ฉันว่ามันดูไม่ค่อยจะงามเลยนะคุณผู้หญิง
พอที มีปัญหามากเรื่องไอ้ที่พวกชาวโลกตั้งชื่อฉันตามเทพโบราณงี่เง่านี่ ลองพูดอีกทีสิที่พอจะซัดให้เสียโฉมเลย
อุ้ย
หาว่าแล้วเชียว
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่
ผมไม่ดาวศุกร์แบบอารมณ์ฉุนเฉียวจังไม่ไม่เข้ากับชื่อเลย โอ้โห เป็นคลิปที่สนุกและก็ให้ความรู้เยอะมากๆเลย โดยส่วนตัวป๋าก็ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับจักรวาล เรื่องราวเกี่ยวกับดวงดาวอยู่แล้วนะ พอมาได้เจอ SolarBalls นี่ก็โอ้เหมือนฝันที่เป็นจริงขอบคุณทุกคนมากๆที่แนะนำเข้ามานะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ